คุณกำลังมองหายางดีๆอยู่ใช่ไหม คุณกำลังมองหายางเท่ๆอยู่ วันนี้เรามีคำตอบ Nitto Ridge Grappler ตัวนี้ตอบโจทย์คุณแน่นอน สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กับพี่หนึ่งป.ธนพัฒน์ สองพันสิบ นะครับ วันนี้มาในช่วง Unbox นะครับ ช่วง Unbox ของเราเนี่ยต้องแตะกล่องผลิตภัณฑ์ใหม่ครับ วันนี้มาเลยครับผม Nitto นะครับ ตัวใหม่ล่าสุดครับ Nitto Ridge Grappler นะฮะ มาใหม่สดๆร้อนๆนะครับเพิ่งมาถึงเราวันนี้เลยนะครับ ต้องบอกว่าตัวนี้เนี่ยเป็นยางที่เรารอคอยกันมานานนะครับ ต้องบอกว่ายางตัวนี้เนี่ยที่อเมริกาเนี่ยเป็นยางที่ขายดีมากนะครับ คนใช้เยอะนะครับ คนขับรถออฟโรดใช้เยอะเพราะว่าเป็นยางรุ่นใหม่ครับ ยางรุ่นใหม่เนี่ยที่อเมริกาเนี่ยเราเรียกกันว่ายางเป็น hybrid tire ครับ hybrid tire คือยางที่เป็นยางสายพันธุ์ใหม่ครับ ยางสายพันธุ์ใหม่เนี่ยปกติยางเราจะมีแบบนี้นะฮะ เป็นยาง highway terrain นะครับ all terrain และ mud terrain ครับ ยาง hybrid tire เนี่ยเป็นยางรุ่นใหม่ฮะ ยางรุ่นใหม่เนี่ยเป็นยางลูกครึ่งระหว่างยาง all terrain นะครับกับยาง mud terrain นะฮะ ยาง hybrid tire เนี่ยที่เราเห็นในท้องตลาดนะครับก็จะมีโตโย อาร์ ที ครับ ยางตระกูล อาร์ ที ทั้งหลายนะครับจะเป็นยาง hybrid tire ครับ แล้วตัวนี้นะครับตัวใหม่ล่าสุดครับเป็น Ridge Grappler นะฮะ ตัวนี้ก็เป็นยาง hybrid tire เหมือนกัน ยาง hybrid tire มีคุณสมบัติยังไงครับหนึ่งครับโดดเด่นในเรื่องหน้าตาครับ หน้าตาฉูดฉาดนะครับ โครงสร้างยางนะครับ แก้มยางนะครับ จะทำดูเหมือนยาง mud terrain นะฮะ แต่ดอกยางเนี่ยจะคล้ายๆยาง all terrain นะฮะ อ่า เป็นยางลูกครึ่งนะครับ ผสมกันระหว่าง all terrain กับ mud terrain ครับผม และที่สำคัญเนี่ยยาง hybrid tire เนี่ยจะมีโครงสร้างที่ hyper กว่ายางปกติทั่วไปนะฮะ อย่างเช่นตอนนี้เนี่ยเราเอา Nitto ตัวใหม่มาให้ดูนะครับ Nitto Ridge Grappler เนี่ยตัวนี้นะครับต้องบอกว่ามีโพลีเอสเตอร์นะครับที่หน้ายางนะครับสองชั้นนะครับ เสริมใยเหล็กสองชั้นครับผม แล้วก็มีไนลอนสองชั้นครับ ต้องบอกว่าเป็นยางแบบพิเศษนะครับ โครงสร้างพิเศษ ส่วนตัว sidewall นะฮะ sidewall เนี่ยเคลมว่าเป็นในเอเป็นโพลีเอสเตอร์นะครับสองชั้นนะฮะ ต้องบอกว่าแบบนี้เนี่ยทนทานนะครับ แข็งแรงแน่นอนนะฮะ ตัวนี้นะครับบริษัท Nitto ประเทศไทยนะฮะเคลมว่ายางเส้นนี้เนี่ยรับน้ำหนักได้หนึ่งตันหนึ่งตันสี่นะฮะนี่นะฮะหนึ่ง หนึ่งพันสี่ร้อยกิโลนะฮะหนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบกิโลนะครับหนึ่งตันสี่นะครับเท่ากับว่ายางของคุณทั้งสี่เส้นเนี่ยบรรทุกได้ห้าตันกว่านะครับเกือบหกตัน ต้องบอกว่าโอ้โหแบบมหาศาลนะครับการรับน้ำหนักของยางเบอร์นี้นะฮะสองแปดห้า เจ็ดสิบ สิบเจ็ดนะครับอ่ายาง Nitto Ridge Grappler เนี่ยนะครับตอนนี้บริษัทตอสยามนะครับที่เป็นผู้จัดจำหน่ายยาง Nitto นะครับในประเทศไทยเนี่ยนำยางเข้ามาสามเบอร์ก่อนนะครับเบอร์แรกนะครับสองหกห้า เจ็ดสิบ สิบเจ็ดนะครับเบอร์ที่สองคือเบอร์นี้นะฮะมาก่อนเลยนะฮะสองแปดห้า เจ็ดสิบ สิบเจ็ดครับตัวนี้ก็ใส่ใน Ranger Raptor Ranger นะครับ แล้วก็รถที่เป็นรถยก สอง นิ้วนะฮะ สวยงามนะครับ แล้วอีกเบอร์หนึ่งเบอร์สุดท้ายนะครับ สองแปดห้า ห้าห้า ยี่สิบ เบอร์นี้เป็นยางสำหรับใส่ Ford Ranger Raptor นะครับ แล้วก็ Ford ทั้งหมดเลยนะฮะ แล้วก็ถ้าเป็นรถรุ่นอื่นนะครับ อาจจะต้องยกเพิ่มประมาณ สอง นิ้วนะฮะ ต้องบอกว่านะครับ ตัวนี้เนี่ยที่อเมริกานะครับ แล้วก็ยูทูบเบอร์ทั่วโลกนะครับ รีวิวว่ายางตัวนี้เนี่ยขับดีมากนะครับ เสียงรบกวนต่ำนะครับ แล้วก็แข็งแรงนะครับ ที่สำคัญเนี่ยเสียงไม่ดังจนเกินไป วิ่ง on-road ได้ off-road ได้นะครับ ตามคุณสมบัติของยางแบบ hybrid tire แบบนี้นะฮะ on-road ก็ดีนะครับ off-road ก็ได้นะครับ โดดเด่นทั้ง สอง อย่างนะครับ แรงฉุดแรงกระชากของรถเยอะๆ ที่มี torque มีม้าเยอะๆ ยางตัวนี้เอาอยู่ไม่ลื่นไม่ฟรีนะครับขับไม่ติดหล่มแน่นอนนะครับ ตัวนี้นะฮะที่สำคัญนะครับที่ผมชอบมากๆเลยก็คือข้างยางดูสวยนะครับ ตัวหนังสือดูหล่อมาดูเต็มมากนะครับ ตัวนี้นะครับ สองแปดห้า เจ็ดสิบ สิบเจ็ด นะครับ ตัวนี้เป็นยางผ้าใบ สิบ ชั้นนะครับ ใครมองหายางผ้าใบเยอะๆนะฮะ ต้องการยางแข็งแรงแข็งแรงนะครับ Nitto Ridge Grappler นี่น่าสนใจมากครับ ต้องบอกเลยครับว่าตัวนี้ผมมองว่าจะต้องขายดีแน่นอนนะครับ เดี๋ยวในอนาคตนะครับ เดี๋ยวจะมียางไซส์อื่นเพิ่มเติมนะฮะ แล้วถ้าเรามีข้อมูลมากกว่านี้นะฮะ เราจะมารีวิวยางตัวนี้เพิ่มเติมนะฮะ ขอบคุณที่รับชมคลิปของเรานะฮะ ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะฮะ การรีวิวยางแบบนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ